สวัสดีครับทุกคนนี่ครับ นกซันคอนัว มีทั้งหมด8ตัวฮะ นะฮะ ไม่มีเสียงสักตัวเลยนะฮะ เงียบกิ๊บ ครับ เงียบเลยไหมเสียงครับ นะฮะเงียบกิ๊บเลยไม่มีความเสียงดังเลยนะฮะ ครับ ตามช่องเลยนะครับผม ไว้ดูนะฮะ8ตัวนะครับ ให้ชมกันนะแต่ละตัว ชมกันเลย นี่ครับแต่ละตัว ไม่มีเสียงดังนะฮะมันไม่ร้องสักแอะ นี่ครับ สวยเลยครับผมนี่ครับ เลยทำเป็นห้อง ฟาร์มมาเล็กๆเล็กๆเลยครับมีพื้นที่หน่อยเดียว นี่คือหงส์หยก หงส์หยกอยู่นี่ ครับหงส์หยก ครับ บรรยากาศครับ ห้องเล็กๆครับ ประมาณนี้นะครับเสียง ไม่ดังมากนะฮะ <coughs> ตัวนี้ครับตัวนี้ ดูครับ สวยๆนะครับ นี่ครับบินโชว์นะครับโชว์ไปเลย นี่ บินโชว์ไปเลย กินกล้องได้ยังไงเล่า ครับ8ตัวครับ